ไปดูเหตุการณ์ความคืบหน้าการไล่ยิง เจ็ด นัดนะคะในพื้นที่หาดใหญ่ช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะล่าสุดตำรวจบอกว่ายังไม่มีการพบตัวคู่กรณีทั้งสองฝ่ายและก็ยังไม่มีการติดต่อขอเข้ามอบตัวกับทางตำรวจขณะที่จากการตรวจสอบคู่กรณีที่เป็นฝ่ายถูกยิงมีฉายานะคะว่าเอกวีออสนั้นค่ะพบมีหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชติดตัวอยู่ด้วยหนึ่งหมายในคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด โดยเจ้าที่ชุดสืบสวนตำรวจโรงพักหาดใหญ่นะคะชุดตำรวจภูธรสงขลาและก็ชุดสืบสวนภาคเก้าค่ะยังคงสืบสวนหาตัวคู่กรณีทั้งสองคนไปทำการสอบสวนแต่ยังไม่พบตัวรวมทั้งไม่สามารถติดต่อได้โดยเฉพาะคนที่ถูกไล่ยิงได้มีการปิดเครื่องหนีไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุนอกจากนี้ตำรวจมีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดบางจุดที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ในขณะที่ทั้งคู่กำลังไล่ยิงกันบริเวณหน้าปากซอย ยี่สิบแปด กับปากซอย สามสิบ โดยเอกวีออสนะคะซึ่งสวมเสื้อสีแดงกำลังวิ่งหนีตายไปบริเวณริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาออกเมืองหาดใหญ่โดยมีชายชุดดำคู่กรณีวิ่งตามมาใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงตามหลังไปติดๆก่อนที่ชายชุดดำจะเดินวกกลับมาอีกรอบ ขณะที่ตำรวจบอกว่าได้มีการไปตรวจสอบประวัติของเอกวีออสนะคะซึ่งพบว่ามีอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเปิดเผยชื่อนามสกุลจริงได้นะคะซึ่งเป็นคนถูกไล่ยิงพบว่ามีหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชติดตัวอยู่ด้วยหนึ่งหมายในคดียาเสพติด ซึ่งค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยที่มีข้อมูลว่าอยู่ในทีมเดียวกันน่าจะเป็นการขัดแย้งเรื่องของยาเสพติดจนถึงขั้นไล่ยิงกันขึ้นซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัวมาสอบสวนและก็ดำเนินคดีนอกจากนี้อีกคดีเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะพบว่าก็ยังมีเหตุกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงราวสิบคนขับมอเตอร์ไซค์และก็รถเก๋งค่ะหนึ่งคันไปรวมตัวกันและก็เกิดการทะเลาะวิวาทรวมทั้งชักปืนขึ้นขู่ยิงขอไปค่ะชักปืนยิงขึ้นฟ้าสามนัดก่อนสลายตัวไปเหตุเกิดภายในซอยพาสว่างในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะหลังเกิดเหตุตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบหลักฐานเป็นปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ ตกอยู่ริมถนนสามปลอกรวมทั้งสอบถามชาวบ้านในละแวกนั้นนะคะในช่วงเวลาเกิดเหตุซึ่งบอกว่า ช่วงที่เกิดเหตุนะคะมีกลุ่มวัยรุ่นสองฝ่ายนัดมาเคลียร์ปัญหากันค่ะคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชายโดยหลังจากมีปากเสียงกันขึ้นสักครู่ก็มีฝ่ายหญิงสองคนเริ่มลงไม้ลงมือทุบตีค่ะและก็คาดว่าฝ่ายชายอาจจะไม่สามารถห้ามปรามได้หรือเอาไม่อยู่ค่ะจึงมีการชักปืนออกมายิงขู่ขึ้นฟ้าไปสามนัดซึ่งหลังเสียงปืนก็สลายตัวกันไปอย่างรวดเร็วทางนี้ตำรวจได้มีการเก็บปลอกกระสุนนะคะส่งไปตรวจพิสูจน์เพื่อใช้เปรียบเทียบกับคดีอื่นๆว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหรือไม่รวมทั้งได้มีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในย่านเกิดเหตุเพื่อใช้ในการสืบสวนติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ